เข้มหัสวีร์เข้าฝากตัวเป็นลูกเขยแล้ว เปิดบ้านมุกดานรินทร์รักษ์ทุบทิ้งทั้งหลังมาสร้างโฮมสเตย์ที่ระนอง นางเอกน้องใหม่นักแสดงสาวมากความสามารถ มุก-มุกดา นรินทร์รักษ์เจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี 2011 สำหรับมุกดานรินทร์รักษ์นางเอกช่อง7ที่ไม่ว่าจะเล่นเรื่องไหนเรตติ้งก็พุ่งดีมาก จนกลายเป็นลูกรักของผู้ใหญ่ ตอนนี้เธอได้กลายเป็นนางเอกอันดับต้นของช่องไปแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่า เธอนั้นมีโฮมสเตย์อยู่ที่ระนอง จังหวัดบ้านเกิดของเธอนั่นเอง ซึ่งโฮมสเตย์แห่งนี้มีเนื้อที่กว่า 6 ไร่ ซึ่งแต่ก่อนที่ตรงนี้เคยเป็นสวนยางมาก่อน ซึ่งพี่ชายและคุณแม่เป็นคนบริหาร เริ่มจากการที่ครอบครัวได้สร้างบ้านไว้ในสวนของตนเอง เพื่อเอาไว้นอนเล่น และด้วยอากาศที่สดชื่นธรรมชาติสวยงามทำให้โดนใจชาวต่างชาติ จึงขอเช่าอยู่นานเกือบปีทีเดียวและหลังจากนั้นครอบครัวก็สร้างบ้านหลังเล็กๆเพิ่ม และเปิดเป็นโฮมสเตย์ที่มีชื่อว่าบ้านในโมง เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าพัก ทั้งนี้ยังมีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม นอกจากนี้ยังมีบ้านที่ทำจากปีกไม้ของสาวมุกดาด้วย ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกันกับโฮมสเตย์ที่สำคัญเธอเป็นคนออกแบบเอง น่าจะทำไว้สำหรับพักผ่อนเวลาวันหยุดหลีกหนีสังคมเมือง ซึ่งกระแสก็เป็นไปในทิศทางที่ดี มีลูกค้าตอบรับดีมาก ล่าสุดเข้มบุกพิชิตใจมุกดาถึงบ้านเกิด ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานชาวจังหวัดระนอง พระเอกสุดฮอตเข้มหัสวีร์ไปขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานชาวจังหวัดระนองถึงถิ่น บ้านในมงโฮมสเตย์ของนางเอกสาว งานนี้หนุ่มเข้มหัสวีร์ต้องทำภารกิจเพื่อพิสูจน์ตัวเอง โดยการโชว์ฝีมือเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านคาเฟ่ในมง เมื่อทำภารกิจเสร็จ มุกดาจึงชวนเข้มไปทำกิจกรรมมุงมิ้งกันต่อ ทั้งแต่งหน้าขนม วาดรูปด้วยสีอะคริลิก และลงเล่นน้ำ ปิดท้ายด้วยปาร์ตี้มื้อเย็นปิ้งย่างอาหารทะเล ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ รับรองว่าแฟนคลับของคู่นี้ต้องฟินอย่างแน่นอน